สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเลย เข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana2324Tarot ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ วันนี้มาทำคลิปนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภนะ ก็ดูดวงประจำเดือน สิงหาคมนะคะ สวัสดีชาวพฤษภด้วยนะคะ มาดูดวงกันนะคะ ก็ใครยังไม่กดสับตะไคร้สับตะไคร้ให้ใบเตยก่อนนะ ใครที่สับตะไคร้แล้วขอบคุณมากๆ เงินไหลมาเทมารวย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 นะคะ มาดูอุปนิสัยของชาวราศีพฤษภนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นธาตุดินนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยชาวราศีพฤษภนะคะ ก็มักจะแสวงหาความมั่นคงทั้งกายและจิตใจ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวแล้วก็รักครอบครัว บุคลิกภายนอกดูเป็นคนที่มีคุณธรรม มีความรับผิดชอบ น่าเชื่อถือ แล้วก็ชาวราศีพฤษภมักจะไม่แสดงออกถึงความต้องการ แต่ถ้าอยู่ในบ้านก็จะแสดงตนคือชัดเจนทั้งคำพูดและการกระทำเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินโรแมนติก มีรสนิยมยอดเยี่ยมนะคะ ตามแบบฉบับของชาวราศีพฤษภนะ มีความเชี่ยวชาญในด้านศิลปะ แล้วก็ ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นคนที่ยึดถือตัวเองเป็นหลัก ตรงไปตรงมา อยากได้อะไรก็จะมุ่งไปสู่สิ่งนั้นเลย แล้วก็ เวลาโกรธเนี่ยจะเก็บอารมณ์ไม่ค่อยอยู่นะคะ ดูซิยังไงต่อ <laughs> ดูคร่าวๆก็แล้วกันนะคะ ดูคร่าวๆดูเจาะนิสัยคร่าวๆของราศีพฤษภก่อน keyword นะคะ สุขุมอ่อนโยน อดทนละเอียดอ่อนหนักแน่นแต่มั่นคง เป็นคนที่มีความอึดถึกนะคะ แล้วก็อดทนสูงมากๆนะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร เป็นนักรักที่ดีนะคะ <laughs> แล้วก็ เป็นคนที่มีพลังมากอะรอบคอบละเอียดละออ แล้วก็มีลักษณะที่สุภาพพูดน้อย แต่คิดมากนะคะ ดูภูมิฐานน่าเลื่อมใส <laughs> ดูสงบนิ่งกว่าใครๆ แล้วก็ไม่ค่อยตื่นตูม แล้วคือเขาเป็นคนธาตุดินด้วยอ่ะเขาก็เลยนิ่งนะคะ เป็นคนที่นิ่งมากๆ แล้วก็มีความอดทนสูงมาก แต่ข้อเสียนะ หลักๆเลยคือเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก แล้วก็ คือบางทีไง ไม่รู้ว่าต้องการอะไร อยากได้อะไร อยากพูดอะไร จะไม่ค่อยพูด จะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งมาก กอไก่ล้านตัวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นคนโรแมนติกด้วยนะ ประมาณนี้ไม่อ่านเยอะดีกว่า <laughs> ไม่อ่านเยอะดีกว่าเรามาเช็คดวงกันเลยนะคะ <laughs> ชาวราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคมเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเรานะคะ วันนี้พามาอ่านไพ่นอกสถานที่ไม่ต้องแปลกใจไปนะคะมีเงาตะคุ่มตะคุ่มแล้วก็มีใบไม้นะคะกำลัง <laughs> ไหววูบไหวไปตามสายลมนะคะพาคุณออกมานอกสถานที่นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันชาวราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคมเป็นยังไง ไพ่ประจำตัวคือ8ถ้วยนะคะ ไพ่8ถ้วยอ่ะ <laughs> เป็นยังไงเนาะอารมณ์ไหนเนาะคิดถึงนะคะคิดถึงหรืออาจจะเบื่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ได้ อยากหันหลัง ให้กับ ปัญหาอยากหันหลังให้กับเรื่องที่มันน่าเบื่อหน่าย เป็นสถานการณ์ที่ในเดือนสิงหาคมคุณจะรู้สึกว่าคุณอึดอัดคุณเบื่อ คุณอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในบางอย่างในบางเรื่อง เหมือนคุณเพิ่งผ่านความผิดหวังหรือเสียใจมาก็ได้นะคะบางอย่างบางอย่าง แต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับคุณมากหรอกคุณก็อาจจะแค่ เสียใจเป็นช่วงๆแล้วก็สถานการณ์บางอย่างมันทำให้คุณอึดอัดมันทำให้คุณเบื่อหน่ายจนคุณอยากหันหลังให้อยากหนีอยากหายไปจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงสิงหาคมที่จะเกิดขึ้นคุณก็ยังต้องหมุนเงินอยู่นะ ให้การเงินขึ้นมาคุณก็ยังจะต้อง หมุนเงินอยู่นะคะแล้วก็ชาวราศีพฤษภบางคนเนี่ยอาจจะไปตกอยู่ใน สถานการณ์ ความรักที่มันเป็น รักสามเศร้าเป็นรักซ้อนที่ มันยังมี ความรู้สึกจี๊ดๆในหัวใจของคุณอยู่ มันยังเป็นความรู้สึกจี๊ดๆในหัวใจของคุณอยู่นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่า มีผลกับความรู้สึกคุณบ้างบางครั้งนะคะแต่ก็ไม่ใช่ตลอดเวลาต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ คุณอยากเคลียร์ตัวเองจากตรงนี้ได้ เรื่องที่มันเคยทำให้คุณเสียใจผิดหวัง หรือ มีแผลนะคะทางความรู้สึกคุณอยากเคลียร์ตรงนี้ คุณอยาก ตัดความรู้สึกนี้ออกไปจากจิตใต้สำนึกของคุณให้ได้นะคะประมาณนี้ อยากเคลียร์ตัวเองอะเหมือนแบบพอแล้วกับความรู้สึกที่มันไม่ดีพอแล้วนะอยากจบมันแล้ว อันนี้คือเป้าหมายของคุณคือคุณจะเคลียร์อะไรที่มันไม่ดีออกจากชีวิตคุณซะประมาณสิงหาคมคือเป้าหมายของคุณคือพอแล้วนะอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่แมทกับคุณอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณปวดใจคุณจะพอแล้วคุณจะวางเรื่องนี้ลงได้แล้วนะในเดือนสิงหาคม อ่ะดูต่อ ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงในอดีตที่ผ่านมาคุณก็ทำงานอย่างขมักเขม้น ตั้งอกตั้งใจทำงานแล้วก็ อาชีพของคุณเป็นยังไงใบเตยมองว่า อาชีพของคุณก็โอเคนะ ครอบครัวหรือคนใกล้ตัวก็ ไว้ใจได้นะคะอาชีพเป็น Hermit นะ เป็นงานที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณก็ถนัดอยู่มันเป็นอะไรที่ คุณพอที่จะทำได้อยู่คุณก็ ปรับตัวไปเรื่อยๆแล้วก็เหมือนกับหาความรู้ใส่ตัวเรื่อยๆมันก็เลยไม่ได้มีผลอะไรมากในเรื่องของการงานถือว่าโอเคนะ ถือว่าถ้าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่อ่ะมันมาถูกทางแล้วนะคะมาถูกทางแล้ว ตำแหน่งที่7ที่8ที่9ที่10ก็จะเป็น2ดาบ2เหรียญ The Sun แล้วก็ Death นะคะ The Sun มาคู่กับ Death ความสามารถในการ แก้ไขปัญหาของคุณ คุณเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรช้า คิดนาน กว่าจะตัดสินใจอะไรได้บางทีคิดนานมาก นานจนแบบบางทีนานจนไม่ได้ตัดสินใจอะคุณเพราะฉะนั้นอันนี้คุณต้องระวังนะ ในเรื่องของความคิดในเรื่องของการตัดสินใจคุณเป็นคนที่คิดมากแล้วคุณเป็นคนที่ตัดสินใจช้าบางทีคุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆไปก็ได้เพราะฉะนั้น อาจจะแบบ ไปหา คำแนะนำหรือไปขอคำปรึกษาคนอื่นด้วยก็ได้นะในเรื่องของการคิดหรือการตัดสินใจ เพื่อนคนรักของคุณเป็นยังไง เพื่อนและคนรักของคุณเป็นสองเหรียญ ก็จะมีบ้างที่แบบละหองละแหงกัน ไม่เข้าใจกันในบางเรื่อง หรือมีความคิดเห็นคนละมุม แต่ก็ยังต้องอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่ มันอาจจะไม่ได้ใช่ช่วงที่มันแบบโรแมนติกหวานแหววอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังอยู่ในชีวิตกันได้อยู่ นะกับเพื่อนก็อาจจะมีบ้างที่แบบ คิดเห็นไม่ตรงกันคิดกันคนละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะคะก็ต้อง คุยกันเยอะๆนะหากิจกรรมที่ทำร่วมกันเยอะๆนะคะ เป้าหมายที่คุณคิดไว้คุณอยากแก้ไขปัญหาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามให้มันสว่างกระจ่างชัดให้มันชัดเจน ใบเตยมองว่า อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่เหมาะกับคุณ เนี่ยไพ่สองใบมันมาคู่กัน คุณอาจจะได้จบลงในเดือนสิงหาคม มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเกิดขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ หรือประเด็นความรักที่มันเป็น รักสามเศร้าใบเตยมองว่าคุณจบมันได้แล้ว แล้วคุณก็น่าจะเริ่มต้นใหม่ได้ดีแล้วนะคะ อะไรที่มันทำให้คุณ เสียความรู้สึกหรือว่าผิดหวัง คุณน่าจะจบมันได้ภายในเดือนสิงหาคมแล้วคุณก็ น่าจะได้เริ่มต้นใหม่แล้ว แล้วก็ เป็นช่วงที่คุณ กำลัง ปรับตัวเองให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม นะคะ ต่างๆในชีวิตต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะอ่ะในเรื่องของสุขภาพสิ สุขภาพก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ พักผ่อนเยอะๆ อย่านอนดึกมาก ถึงเวลานอนก็นอน <laughs> อย่าออนเฟซ <laughs> เอ้ย บางคนหลับยากนะ ชาวราศีพฤษภบางคนหลับยากเป็นคนที่ แต่พอได้หลับได้นอนนี่ก็นอนแบบโอ้โหกว่าจะตื่นอะไรอย่างนี้ เที่ยงบ่ายอะไรอย่างนี้ก็มี เพราะฉะนั้นบางคนนอนดึกก็ต้องปรับเวลาด้วยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยเนอะ ในเรื่องของสุขภาพผ่านไปแล้ว ให้นอนให้เต็มที่พักผ่อนให้เพียงพอ ในเรื่องของการงานก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมาย ในเรื่องของสุขภาพก็สายตาอีกนิดนึงนะ ระมัดระวังด้วยนะคะ ใช้สายตาหนักเกินไป มันอาจจะมีอาการล้าๆสายตาได้ ส่วนปัญหาเรื่องหัวใจก็น่าจะเคลียร์ได้ในเดือนสิงหาคม ส่วนคนโสดแบบโสดสนิทไม่มีใครเลยถามว่าจะมีใครเข้ามาไหมใบเตยมองว่ามันจะเป็นการเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณมากกว่า ไม่ได้เข้ามาเพราะว่ารักเพราะว่าชอบจริงๆ มันอาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภระมัดระวังนิดนึงอ่ะส่วนในเรื่องของการเงินการทองเป็นยังไงคะ ก็ถือว่าช่วงสิงหาคมคุณจะหมุนเงินได้ทันเวลาอยู่ มันอาจจะไม่ได้เหลือเก็บมาก แต่มันก็ มีพอให้คุณได้ใช้จ่ายยังใช้ฟุ่มเฟือยมากไม่ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าเพิ่งไปเปย์ใครนะ ประคับประคองการเงินไปเรื่อยๆก่อนในเรื่องของการงานก็ถือว่าโอเคมีสติดี มีสมาธิ แล้วก็สามารถจัดการการงานให้ราบรื่นไร้อุปสรรคได้การเรียนก็โอเคไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ เป็นช่วงที่ เรียนออนไลน์อ่ะคุณจะต้องใช้สมาธิใช้ความอดทนมากเป็นพิเศษ นะ ประมาณนี้อะไรที่มันไม่แมทไม่เหมาะมันจะสิ้นสุดลงในเดือนสิงหาคมมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้นใหม่ บางคนได้โยกย้ายถิ่นฐาน บางคนโยกย้ายที่อยู่ บางคนก็ อาจจะเป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างแดนก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีใบเตยไม่ได้อ่านละเอียดมากดูให้พอเป็นแนวทางนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณมีความสุขสดชื่นสมหวัง สุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแรงคิดเงินได้เงินคิดงานได้งานคิดทองได้ทอง คิดอะไรก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาทุกๆประการ เจอกับใบเตยคลิปหน้านะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ